เดี๋ยวตัวอย่างตรงนี้เราจะมาดูการหาอนุพันธ์ด้วยการใช้นิยามแบบจัดเต็มกันดูนะครับ ก็คือว่านิยามของอนุพันธ์เนี่ยก็คือเราจะหาค่าของ f ของ x บวก h ลบด้วย fx ทั้งหมดหารด้วย h แล้วก็เราจะ take limit เมื่อ h เข้าสู่0นะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะใช้นิยามตรงนี้เพื่อหาอนุพันธ์ของ x กำลังสองเราก็จะใช้นิยามอันนี้ตรงๆเลยนะครับ ผมก็ลอกสูตรเลยแล้วกันจะเป็นลิมิตเมื่อ h เข้าสู่0นะ f ของ x บวก h ความหมายของ f ของ x บวก h เนี่ยก็คือว่าเราเห็น x ตรงไหนเราจะแทน x บวก h ไปตรงนั้นนะครับ f ของ x บวก h แทน x ตรงไหนเราจะแทนด้วย x บวก h ไปตรงนั้น ก็เลยจะได้เป็น x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ไปเนาะจะเป็น x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย fx ซึ่ง fx เนี่ยก็คือ x กำลังสองเฉยๆ ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย h อ่ะโอเคเราได้แบบนี้มาแล้ว ซึ่งถ้าเราจะหาลิมิตตรงนี้สังเกตว่าถ้าเราจะทำด้วยวิธีมาตรฐานก็คืออ่ะเราก็ลองแทน h เป็น0ดู ซึ่งพอเราแทน h เป็น0เนี่ยเราก็จะมีเป็น x กำลังสองลบ x กำลังสองหารด้วย0ไปเป็น0ส่วน0เนาะเราก็ต้องจัดรูปดูก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราจัดรูปตรงนี้ดูนะ สังเกตว่าตัวเศษเนี่ยเราจะมีเป็น x กำลังสองบวก 2xh บวก h กำลังสองนะครับ ผมกระจายเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ ลบด้วย x กำลังสองทั้งหมดหารด้วย h นะครับ ผมตัด x กำลังสองออกไปได้ แล้วก็เราจะสามารถดึงตัวร่วม ซึ่งก็คือ h เนี่ยออกมาจากตัวเศษได้ ตรงนี้ก็จะเป็นลิมิตนะเมื่อ h เข้าสู่0ของเราดึง h ออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น 2x บวก h ตรงนี้หารด้วย h นะครับ h กับ h ตัดกันไป ซึ่งตอนนี้พอผมแทน h เป็น0เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะออกมาเท่ากับ 2x ไป diff ของ x กำลัง2ได้ 2x ก็จะตรงตามสูตรที่เราเคยเรียนมาเนาะ หรืออย่างข้อถัดมาตรงนี้ผมก็ใช้ลูกไม้เดิมได้เลย ก็คือว่าเราจะใช้สูตรหาอนุพันธ์นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนสูตรตรงๆมาก่อนนะ ก็จะเป็น f ของ x บวก h ลบด้วย fx ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย h ไปนะครับ ซึ่งในการจะหาแต่ละก้อนตรงนี้ f ของ x บวก h เนี่ยจะมาจากการที่เราเห็น x ตรงไหนเราแทน x บวก h ไปตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น root ของ x บวก h นะ ลบด้วย fx ซึ่งเราก็รู้แล้วแหละว่ามันคือ root x เนาะ ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย h ไปโอเค ซึ่งตรงนี้พอเราแทน h เป็น0ไปเราก็จะได้เป็น0ส่วน0ออกมาเหมือนเดิมเราก็ต้องจัดรูปก่อน สังเกตว่าตัวเศษตอนนี้มี root ลบกันอยู่ เราก็จะใช้เทคนิคมาตรฐานก็คือว่าเราจะคูณด้วย conjugate เข้าไป ก็จะเป็นเราสลับเครื่องหมายตรงนี้เราต้องเปลี่ยนจากลบเป็นบวกเนาะ แล้วก็ตัวเศษตรงนี้ก็จะเหมือนกันไม่ใช่ตัวส่วนก็จะเป็น root ของ x บวก h แล้วก็บวกด้วย root x แบบนี้ไปนะครับ เราคูณด้วยเลขตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วนเนี่ยมันก็เหมือนกับการคูณด้วย 1 มีค่าเท่าเดิม ซึ่งตรงนี้เราก็เลยจะได้ว่าตัวเศษนะตัวเศษ จะเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าลบหลังก็จะออกมาเท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองซึ่งก็จะได้เป็น x บวก h ลบ x ไปแบบนี้เนาะสำหรับตัวส่วนเนี่ยเราก็จะมีเป็น h คูณกับ root ของ x บวก h แล้วก็บวกกับ root x แบบนี้ไป ซึ่งสังเกตว่าตอนนี้เราก็จะมี x กับ x ตัดกันไป แล้วก็เหลือเป็น h อย่างเดียว ซึ่ง h กับ h ตรงนี้ก็จะตัดกันไปได้อีกเหมือนกัน ดังนั้น ตอนนี้พอแทนค่า h เป็น 0 เราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน root x บวก root x จะเป็นเศษ1ส่วน2 root x ไป ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอนุพันธ์ของ root x ตรงนี้จริงๆครับ หรืออย่างตัวอย่างถัดมาตรงนี้ ถ้าเราอยากจะหา diff ของเศษ1ส่วน x นะ ตรงนี้ผมก็ทำแบบเดิมแล้วกัน เราใช้นิยามจะได้เป็นลิมิตนะ เมื่อ h เข้าสู่ 0 ของ f(x บวก h ลบด้วย f(x) ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย h นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะออกมาเป็นลิมิตเมื่อ h เข้าสู่ 0 นะ f ของ x บวก h ตรงนี้มาจากการที่เราเห็น x ตรงไหน เราแทน x บวก h ไปตรงนั้น ก็จะได้เป็น x บวก h แบบนี้ ลบด้วยเศษ1ส่วน x ทั้งหมดนี้หารด้วย h นะครับ แล้วก็เราลองจัดรูปต่อดูแล้วกัน คือถ้าเราแทน h เป็น 0 เนี่ย สังเกตว่าเราก็จะมี1ส่วน x ลบ1ส่วน x ส่วน 0 ได้เป็น0ส่วน0เนาะ ซึ่งตรงนี้จัดรูปก็ดูมองไม่ยากอะไรนะ ผมก็สามารถเอาตัวเศษตรงนี้มาลบกัน เราคูณไขว้ไปก็จะเป็น x ลบด้วย x บวก h เนาะ แล้วก็หารด้วย x บวก h แล้วก็คูณ x นะครับ ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย h อีกตลบหนึ่ง ลิมิตเมื่อ h เข้าสู่0นะ ตัวเศษตอนนี้ตัวเศษบนสุดนะ เราจะมีเป็น x ลบด้วย x บวก h ดังนั้นถ้าผมกระจายลบเข้าไปเนี่ยก็จะได้เป็น x ลบ x แล้วก็ลบ h อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับตัวส่วนเนี่ยผมดึง h ตรงนี้ขึ้นมาคูณกับตัวส่วนที่เรามีตอนแรกก็จะได้เป็น x บวก h คูณกับ x แล้วก็คูณกับ h อีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะมีเป็น x กับ x ตรงนี้ตัดกันไป แล้วก็ h กับลบ h ตรงนี้ก็จะตัดกันไปเหลือเป็นลบ1อยู่ข้างบน เราก็เลยได้ว่าตอนนี้พอเราแทน h เป็น0เสร็จปุ๊บ เราจะได้ว่าฟังก์ชันที่เรามีเนี่ย diff แล้วจะได้เป็นลบ1คูณกับพอเราแทน x เป็น0แล้วเนี่ยเราก็จะเหลือเป็น x คูณกับ x อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลบ1ส่วน x กำลัง2ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น diff ของฟังก์ชันเศษ1ส่วน x ตรงนี้ไปนะครับ